นี่นะครับผม ก็คือเป็น Solar Cell Tracker อ่า อันนี้จะเป็นเซนเซอร์ แอล ดี อาร์ นะครับ นี้ก็คือบนล่างซ้ายขวา เราจะเอามันมาบวกลบกัน อ่า สมมุติเอาบนมาบวก บนมาลบกับล่าง มันจะได้ค่ามันหนึ่งค่า เพื่อมาเอาค่าตรงเนี้ยมาเป็นตัวเปรียบเทียบให้มอเตอร์ว่า ถ้าค่าเนี้ยมากกว่าเท่านี้ ให้มอเตอร์ไปด้านนั้น ถ้าค่านี้มากน้อยกว่าเท่านี้ ให้มอเตอร์พลิกมาอีกด้านหนึ่งแบบนี้นะครับ มอเตอร์ที่ใช้ก็จะเป็น StepMotor ตัวนี้ อ่า มอเตอร์นี่นะครับ อันนี้คือแกนหนึ่งแกนนะครับ ก้มเงยนะครับ อ่า ทีนี้อีกแกนหนึ่งก็จะเป็นแกนนี้ด้านล่างนี้นะฮะ ทีนี้ด้านล่างเนี่ย เราล็อกแน่นไม่ได้เพราะว่าไอ้มอเตอร์สเต็ปเนี่ยมันมีข้อจำกัดก็คือเรื่องกระแส ในที่นี้ยกได้นะชิ้นเนี้ย เวลาเราถือให้ถือชิ้นนี้ แผ่นนี้ให้ยกแผ่นนี้ ยกอย่างนี้นะครับ อ่า เพราะว่าตัวนี้เราไม่ได้ล็อกไว้ อ่า ก็คือว่าตอนเนี้ยเราเพิ่งเจอปัญหาก็คือมัน มันไอ้มอเตอร์สเต็ปเนี่ยมันไม่สามารถขับชิ้นเนี้ยได้ พอเราล็อกแน่นปุ๊บมันจะ มันจะเหมือนมี load มากขึ้น มันก็คือกระแสมันไม่พอที่จะไปขับ วิธีแก้ก็คือเราต้องเอามอเตอร์ตัวนี้ยกออกมาติดไว้ข้างนอก แล้วใช้ระบบสายพานหรือโซ่แบบเนี้ย เพื่อเป็นตัวผ่อนทุ่นแรงให้มันแทน อันนี้ก็คือจะแก้ได้ดีเลยทีเดียว ตอนนี้ก็แก้ในระดับหนึ่งก็คือเราคลายให้มันหลวม เพื่อให้มอเตอร์มันหมุนได้หน่อยหนึ่งแล้วรอยบากของมอเตอร์เนี่ย บากของมอเตอร์เนี่ยจะ ชุดให้มัน หมุนไปเองทีละนิดละนิด อาจจะมีเสียงขาบ้างนิดหน่อย อ่า อันนี้สายเซนเซอร์นะครับ เสียบรูนี้ ก็จะมาพูดเรื่อง Arduino อ่า อันนี้ที่ใช้ก็จะมีสายตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือเซนเซอร์นะครับ แค่นั้น อันนี้มอเตอร์สองตัว Arduino Nano นะครับ Arduino Nano อันนี้ตัวแปลงไฟ ไฟ สิบสอง โวลต์เข้ามา จากการแปลงให้เหลือ ห้า โวลต์ เพื่อเลี้ยงวงจรไมโคร อันนี้ทำ spare part ไว้ไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้ทำเผื่อไว้เฉย ไม่ได้ใช้ ก็คือ อ่า Arduino มันคืออะไร Arduino มันก็คือไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวหนึ่ง ที่ฝัง bootloader Arduino ไป มันเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ตระกูล เอ วี อาร์ แล้วฝัง bootloader Arduino พอเราเขียนโปรแกรมปุ๊บ มันก็จะ เขียนได้ง่ายขึ้น อ่า burn ได้โดยใช้สาย ยู เอส บี เส้นเดียว แค่นั้นนะครับ หลักการก็คืออ่านค่าจาก แอล ดี อาร์ นะครับ อ่า แล้วก็ แล้วก็มาอ่านค่ามาประมวลผล แล้วก็สร้างมอเตอร์ มอเตอร์สเต็ปเนี่ยทำงานได้ไง สเต็ปทำงานได้โดย ขาสามขา ในที่นี้เราใช้ได้สำเร็จรูปนะครับ ก็คือขา enable ขา drive และก็ขาสเต็ป ถ้าดูที่ตารางตรงนี้จะมีบอกเลย แล้วจะบอกว่าวิธีเซต dip switch ตรงเนี้ย ให้ให้แต่ละขาเป็นอะไรอะไรเท่าไหร่ อ่า ส่วนขาใช้งานก็จะมีบอกตรงนี้นะครับ ก็มีขา enable ขา ซี ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู บวก ซี ดับเบิลยู ลบ clock ไอ้ลบเนี่ยเราก็จ้ำลงกาวเหมือนกันเลย ทีนี้ขา enable เนี่ยมัน active low แล้วก็ใส่ศูนย์ไปเมื่อเราจะให้บอร์ดทำงาน ขา ซี ดับเบิลยู เนี่ย ก็คือขากลับทิศทาง ถ้าเป็นหนึ่งก็ไปอีกทิศทางหนึ่ง ถ้าเป็นศูนย์ก็ไปอีกทิศทางหนึ่ง ส่วนขา clock เป็นการสั่ง StepMotor ว่าจะไปกี่ step ถ้าสั่งหนึ่งครั้งก็ไปหนึ่ง step ความเร็วขึ้นอยู่ในในหนึ่งครั้งเนี่ยจากศูนย์เป็นหนึ่งเนี่ยความเร็วเท่าไหร่มันก็จะไประยะนั้น อ่า ไปความเร็วเท่านั้นอ่าสมมตินะครับ อันนี้เราก็ตั้งมอเตอร์สองแกน ก็มีเท่านี้นะครับ ทีนี้ อันนี้คือแรงจ่ายไฟ switching ให้มอเตอร์ แล้วก็บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ส่วน Solar Cell ก็ไปต่อระบบเดิมมันได้เลย แผง Solar Cell มาเข้าตามรูปนี้เลยนะครับ แผง Solar Cell เข้าคู่นี้บวกกับลบ แบตเข้าคู่นี้บวกกับลบ แล้วก็ไฟ output นะครับ ออกจากตรงนี้บวกกับลบ อันนี้ก็แบตเตอรี่ ก็คือเข้าขั้วเดิมของมันเลย ขั้วระบบระบบเดิมของ Solar Cell เลย ก็คือมันแยกส่วนกันนะครับตรงนี้ อันนี้ทำเพื่อเรียนรู้การขับ StepMotor นะครับ ตอนนี้ปัญหาที่พบมีอยู่อย่างเดียวเลย ก็คือตัวเนี้ยมันขับไม่ไหว มันต้องใช้ ต่อการต่อลักษณะนี้เพื่อทดให้มัน ทีนี้เราไม่ได้ทดมันเลยเราต่อตรงๆเลย ตอนแรกมันยึดไม่แน่นมันก็เลยดูหมุน พอมันมายึดแน่นแล้วปุ๊บ มันทำให้รู้ว่ามันไม่สามารถที่จะขับตรงเนี้ยตรงๆได้ ทั้งที่มันก็ลื่นพอสมควรเลย ทีนี้เมื่อเราก็จะจ่ายไฟอ่ะ เราตั้งให้อันนี้ในระดับระนาบนะครับ เพื่อให้มันรู้อ่ะเราก็ตั้งอันนี้ให้หันหน้าไปด้านนอก แต่เราต้องรู้ทิศทางไหนนะครับ เพราะว่าสายในที่เนี้ยมันต่อไว้สั้น ถ้าจะต่อเพิ่มก็ตัดต่อได้เลย เพราะว่าเราต้องรู้ว่าแดดมันอยู่ทางไหนนะครับ เมื่อเราเปิดไฟ มันก็จะเครื่องก็จะล็อกมอเตอร์ StepMotor เนี่ยมันจะจ่ายไฟจะล็อก จากนั้นมันจะก้มแล้วเงย อ่า เพื่อ test นะครับ ก้มแล้วเงย ทีนี้ก็จะหมุนซ้ายและขวาเพื่อ test เหมือนกัน นี่นะครับ อันนี้ในกรณีที่มันดังอย่างนี้ คือ อ่า แบบนี้นะครับ มันหมุนไม่ไหว อ่า พอหมุนเสร็จแล้วมันก็จับหาแสง ไอ้ทีนี้เลื่อนช่วยเพราะว่าสายมันตึงนะครับ อ่า ตอนนี้แสงมันจะมั่วเพราะว่ามันเป็น คือเราไม่ได้เราตั้งในบ้านแล้วสะท้อน แสงมันจะสะท้อนบ้างอะไรบ้างนะ สะท้อนกับปูนอะไรเงี้ย สะท้อนนิ่งมันจะอยู่ลักษณะประมาณนี้ ในที่นี้แสงมันสะท้อนเข้าแบบนี้ ตอนนี้หยุดแล้ว คือแสงมันสะท้อนมาลักษณะนี้ อ่าเนี่ยนะครับ ก็คือเราต้องทำทำความเข้าใจมัน อ่า ถ้าเรามือปิดมันก็จะเลื่อนขึ้นมา อ่ามันจะเลื่อนสมมุติถ้าเราปิดอันล่างเนี่ยมันก็จะเลื่อนขึ้นเพื่อหาหาแสงนะฮะ อย่างนี้ลักษณะนี้ อ่าแค่นี้นะครับไม่มีอะไร แต่ตอนนี้ที่ต้องแก้ก็คือ อาจจะต้องเพิ่มสายสายสายพวกสายสัญญาณต่างๆนะครับสายมอเตอร์ อ่า พอเราอันดับแรกเนี่ยเราต้องรู้คือว่าแสงมันอยู่ลักษณะไหนควรจะวางให้เครื่องหันไปทางไหนเพื่อไม่ให้มันหมุนแล้วสายตึงเพราะตอนนี้ทำสายไปสั้น ถ้าต่อเพิ่มก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรก็ต่อได้เลย อ่านี่นะครับ เมื่อเราจ่ายไฟเนี่ยมอเตอร์มันจะล็อกแต่เมื่อไม่จ่ายไฟมันจะมันก็จะเบาๆลื่นๆได้ อ่าโอเคสิ่งที่ต้องแก้คือแกนนี้แกนเดียว ให้ทำความเข้าใจไว้แค่นั้นนะครับ เรียบร้อยครับผม